สวัสดีครับ คลิปนี้พามาดูรถแบคโฮครับ เป็นรุ่นเก่าหน่อยคันนี้ เป็น พี ซี สองร้อย ครับของโคมัสึ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นเจ็ดครับ รุ่นเจ็ดแต่ของที่นี่ก็จะเป็นเบอร์เบอร์สามครับคันนี้ ซื้อมาเป็นคันที่สาม กำลังปรับดินครับ ปรับดินคันคลองครับ ตอนนี้ปรับดินบดอัดดินก็จะเป็น ทำ slope ทำอะไรขึ้นมาครับ เก่าแล้วครับคนขับก็ฝีมือฝีมือดีอยู่ ถึงคนรถเราจะเก่าครับ แต่คนขับเรายังใหม่อยู่ครับ <laughs> ใหม่แต่ฝีมือดีครับเนี่ย ขับมาตั้งแต่เด็กครับคันนี้ อายุยังไม่เยอะ ท้องฟ้าปลอดโปร่งมากครับช่วงนี้ หลังจากฝนตกมาสองสามวัน